เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ รถปี 2009 ครับ ไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางกลับบ้านปีใหม่ได้สบาย ราคามอเตอร์ไซค์ครับ 49,000 บาทนั่นเอง 49,000 บาทก็รอได้ครับ รถพร้อมใช้ติด LPG มาใหม่ๆครับเพิ่งติดใหม่ๆ ใช้ได้อีกยาว เครื่องดี เกียร์ออโต้ แอร์เย็น ช่วงล่างแน่น มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย เบาะไม่ขาดทั้งหน้าข้างหลังครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน สีสันยังสวยครับ รูปทรงก็สวยงาม เล่มเอกสารครบนะครับ พิกัดดูรถอยู่นครปฐม สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ของเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆนะครับ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก เครื่อง Ecotec ประหยัดน้ำมันมาก ติดแก๊สหัวฉีดมาด้วย ประหยัดมากๆเลยครับ เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ